สวัสดีครับเอฟซีทุกท่านนะ
จะเอานะในคลิปเมื่อกี้เนี่ย
เราก็มาอยู่ที่บ้านเช่าของน้องๆนะ
สี่สิบนาทีอันนี้มาเหลือสามเลย โอ้ โอ้
พี่เอกเจอปัญหาอะไรพี่เอก
ของเด็ดเลย
พี่เอกเจอปัญหาที่บ้านเช่าก็คือ ในเมืองพี่เอกยังไม่วิ่งอีกเหรอเน็ต ผมยอมแล้ว เน็ตเจ้านี่ สุด สุดกากแล้ว
สุดเลยนะ
นะโอ้ทางโน้นอันเอากระถินเนาะบ่ให้ซอยบ่เนาะ
สุดจะสรรหาครับ
เฮ็ดคลิปอะทองตาคลิป
เอออัน ติดตามช่องหน่อยเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปโชว์ช่องให้เขาเห็นก่อน ช่อง YouTube ครับผม
เดี๋ยวส่งมาเนี่ย
บ่ช่องหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกให้เห็นช่องนี่นะนี่นี่นี่ซื้อช่องนี่ เห็นบ่ข้างหลังผมนี่นะ ครับผมชื่อชื่อนัยโพธิแล้วก็หลายๆช่องตามนี้เลย ฝากติดตามหน่อยเด้อ ครับผม
แม่เอาอยู่นี่ โอ้โหก่อนเลย
<laughs> เอากระถินไปกินกับอันส้มตำบ่หรือยังไงนี่ อ๋อ
อาสาทุกเรื่อง
ใช่ผมผมอาจจะอาสาช่วยเหลืออยู่
ซาสุเรื่องได้ตัว
นะพูดดีเนาะ
โอ้ไหนๆเราก็มาทำความดีแล้วก็ช่วยหมดทุกคนแหละเราไม่เลือกว่าต้องช่วยใคร
ไอ้ตามความดี เขาโดดเอาโดด
เออ นี่ในเอฟซี
กินลายไรเดอร์กระถิน เดี๋ยวเป็นไอได้ จ้า
นั่นน่ะ
อยู่ไว้มาแล้ว
ลำมุกเจ้าอะ
ยอดเลยก็เจ้าดีก็ได้น้องพี่น้อง
ชอบใช่ไหมล่ะอย่างนี้
ไม่รู้ดู
คุณคุณน่าจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคุณ
ไม่เอาแล้ว
ทุกจิตอาสามาช่วยเหลือ
จะว่าจะเอากระถินช่วยน้อง
อ่า
เราไม่เอาค่ะเราบ่เอา จะตั้งกล้องไล่ค่อยอยู่นี่
เอาบ่เอาจะเทื่อบ่ว่าซั่นบ่ข้าแต่เว้าอยู่หั่นมาบ่
ไปเลยไหมไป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 พี่เอกเร็ว ไปเร็วลุกแล้วไหม
มันจะไม่
มันบ่ได้ได้น่ะนะเอาเอามีดเอาอย่างมาฟันเอาเบิดต้นนะรถ
เว้าเรื่องกระถินอยู่หน้าข่อยแห่งหลาย
อ๋อกระถินอยู่หน้าเจ้านะ บ้านโนนสะอาดนะ
ยอดนะท่านก็
นี่นะ
เห็นปะ บ่ได้ข่อยบ่ได้ว่าไปด้วย
อยากจะช่วยเขาอยู่แต่แต่ว่าเขาเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วแหละ
อืม
ระหว่างนั่งรอ
พี่เอกก็โหลดคลิปยังไม่เสร็จสักที
ยาม ไม่เดี๋ยวเราจะคลิปนี้ผมจะรอ
เอาบักอายกล้องคนทุกคนสไหนเหรอ
ให้น้องแบบว่า จุดธูปจุดเทียนเลย
อืม
อาจจะรอในคลิป
ตัวอันมัวสไหน
เดินมาอยู่
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่ ไปแล้ว คืนอายแห้ง
ไปแล้ว
ไปแล้วผู้สาว
แน่นอน
นิดหน่อยนะ เอฟ ซี พอได้แซวพอได้มีแฮง
ระวังดำไม่เซฟฟี่ทางเด้อ
ก็หลังจากที่ น้องๆเนาะ
เดี๋ยวตัดขวดใส่ทรายมาก่อน
พอดีว่าวัน เอฟ ซี แนะนำมาเยอะนะฮะเรื่องการเข้าอยู่ห้องใหม่เนาะ จะต้องมีการจุดธูปใน เอฟ ซี มีการจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นนะฮะ ให้ ปกปักรักษาคุ้มครอง นะครับเวลามาอยู่แล้วอย่าทักอย่าท้วง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูลานจอดรถนะฮะ อันนี้เป็นที่ห้องของ เอ่อ กัปตันส่วนอันโน้นก็เป็นห้องน้องปอนกับโกโกวา เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ที่จอดรถนะฮะ ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นที่จอดรถของโกโกไลท์ใน เอฟ ซี ตรงนี้ นะครับส่วน ของกัปตันจอดตรงไหน
ก็น่าจะแถวๆนี้แหละ
อาจจะแอบตรงนี้เนาะ
ใช่
แอบตรงนี้ได้อยู่
ไม่ไม่ให้เขาถอยมานะกีกานะ
อ่าตรงตรงนี้มีมีเจ้าของหรือเปล่า
เห็นเขาบอกวันนั้นว่ามีแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจอดตรงไหนแต่ไม่เห็นรอยเข้ามานะ
ไม่เห็นรอยรถนะ
แต่วันที่เขาก่อนตัดนะมีรอยรถอยู่นะ ก่อนตัด
แสดงว่าตรงนี้ตรงนี้มีคันหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ถ้ามีคันหนึ่งก็คือมันสามารถจอดได้สามคันตรงนี้
ใช่
มันต้องว่างอ่ะ
มันกว้างอยู่
ว่างอยู่
เขามีร่มไม้มีอะไรด้วย
อืมก็อาจจะ
ผมก็มีร่ม
อาจจะอ่ะคันนั้นอาจจะมาจอดตรงนี้เนาะ ของกัปตันก็อาจจะซุกตรงนั้น แล้วก็อาจจะเอาเอาดินต้นอันกองกอง กองหญ้าตรงนั้นออกเนาะเกลี่ย เกลี่ยกองหญ้าออกหน่อยหนึ่งก็โอเคอยู่ นะครับ
ขวดใส่ดินไปใส่ทูบอะ
อืม
ไม่ค่อยมีขวดนะ
โอ้สบายแล้วนี่ โปกไลนี่อยากกินกระถินก็ได้เลยนี่ มีกระถินแล้วนี่ โอ้โหกินกระถินได้สบายนี่มีกระถินให้ด้วย อ่าสบาย
ดอกแค่ก็มี
ดอกแคก็มีจะได้มีคนแค นี่ สบายเขาคงให้กินอยู่แล้วเราเป็นผู้เช่าอ่ะก็ดีกว่ามันหล่นทิ้งใช่ไหมนี่ นี่ ตรงนี้ก็เกลี่ยเกลี่ยออกหน่อยน้องเนาะ เอาเอาเอาอะไรมาเอาจอบมาขุดออกหน่อย หาอะไรมาเขี่ยออก
อันนี้
ทำที่จอดรถตรงนี้นะ
แต่ว่า
นั่นไงจอบเขาก็มีนะ เอาเลยไหม เขี่ยแอบแอบหน่อย ให้มาจอดกันสองสามคันได้ตรงนี้เลย
เดี๋ยวหาไม่ค่อยดี
นี่ เอฟ ซี ก็ ห้องเช่าของน้องๆนะฮะก็ มีที่จอดรถอะไรให้อยู่นะ อาจจะไม่ได้กว้างมากนะ เอฟ ซี แต่ก็พอได้อยู่เนาะ เหมือนรถจะเหยียบนี่นี่ลวดนี่ เดี๋ยวผมเอาออกให้นะ อ่ะโอเคครับ เอฟ ซี นะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี สวัสดีครับ
ทรายมาก็ได้